สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gold Insight จากบริษัท Classic Gold Future ในช่วงบ่ายวันจันทร์ที่ 17 สิงหาคมนะคะสำหรับราคาทองคำก็ยังแกว่งในกรอบเดิมนะคะ ยังไม่สามารถที่จะผ่าน 1,120 ได้นะคะ ในช่วงบ่ายวันนี้ก็มีการขึ้นไปแตะ 1,120 แล้วก็มีการขายทำกำไรออกมานะคะ แล้วก็ลงมาอยู่ที่บริเวณ 1,117 วันนี้เปิดตลาดที่บริเวณ 1,113 นะคะ เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง 1,113 ถึง 1,120 นะคะ ราคาทองคำก็แกว่งตัวในกรอบนะคะ หลังจากที่ ค่าเงินหยวนก็มีเสถียรภาพแล้วนะคะ จีนก็ ไม่ได้ลดค่าเงินหยวนต่อเนื่องนะคะนักลงทุนก็เลยให้ความสนใจกับเรื่องการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐ แล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่จะประกาศในสัปดาห์นี้นะคะ ซึ่งในสัปดาห์นี้ก็จะมีการรายงานประชุม FOMC ที่ประชุมไปเมื่อวันที่ 28-29 กรกฎาคมนะคะ ก็จะมีการรายงานในวันพุธนี้ ส่วนประเด็นเรื่องของกรีซนะคะ กรีซก็จะจัดการลงมติไว้วางใจหรือว่าไม่ไว้วางใจรัฐบาลนะคะ เพื่อขอรับเงินช่วยเหลือนะคะ ซึ่งมีกำหนดที่จะต้องชำระหนี้ 3,000 ล้านยูโรนะคะ ในวันที่ 20 สิงหา เพราะฉะนั้นก็จะต้องลง มติในภายในเร็วๆนี้นะคะ ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจที่จะประกาศในคืนนี้นะคะ ช่วงทุ่มครึ่งก็จะมีดัชนีผลผลิต ในเขตในรัฐนิวยอร์กนะคะ แล้วก็ดัชนีตลาดที่อยู่อาศัยใน เดือนสิงหาคมนะคะ ถ้าเราดูภาพทางเทคนิคของราคาทองคำก็ยังคงแกว่งตัวเคลื่อนไหวในกรอบเดิมนะคะ ถ้าหากว่าผ่านแนวต้าน 1,120 ไปได้ก็จะมีแนวต้านถัดไปที่ 1,125 นะคะ ส่วนแนวรับก็จะมีที่บริเวณ 1,112 แล้วก็ 1,105 เราก็ให้ trading ในกรอบแนวรับแนวต้านนะคะสำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในช่วงบ่ายวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ